กราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ หลังจากที่โยมได้เข้าใจถึงแก่นแท้ของปฐวีธาตุ อาโปธาตุ และเตโชธาตุแล้ว โยมอยากจะขอความเมตตาจากหลวงพ่อ ช่วยวิเคราะห์เจาะลึกไปที่มหาภูตรูปดวงสุดท้าย คือวาโยธาตุหรือธาตุลม ในเมื่อมันไม่ใช่ลมที่เราหายใจเข้าไป แล้วสภาวะที่แท้จริงของมันคืออะไร มีลักษณะเฉพาะ กิจหน้าที่ อาการที่ปรากฏ และเหตุใกล้ให้เกิดเป็นอย่างไรเจ้าคะ
เจริญพร ยอมได้เดินทางมาถึงธาตุสุดท้าย ซึ่งเป็นธาตุแห่งการเคลื่อนไหวแล้ว วาโยธาตุเป็นธาตุที่ทำให้รูปธรรมทั้งหลาย เกิดความเปลี่ยนแปลงในเชิงตำแหน่งทำให้เกิดอิริยาบถต่างๆขึ้น วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกับวาโยธาตุในฐานะที่เป็นแรงผลักดันที่อยู่เบื้องหลังทุกการเคลื่อนไหว หลวงพ่อจะขออธิบายเป็นลำดับข้อดังนี้ 1. สภาวะ ความหมายที่แท้จริง คนทั่วไปเมื่อได้ยินคำว่าธาตุลม ก็จะนึกถึงลมหายใจ ลมที่พัด หรืออากาศ แต่นั่นเป็นเพียงบัญญัติ ในทางปรมัตถ์แล้ว วาโยธาตุไม่ใช่กระแสลม แต่คือสภาวะที่ไหวไป หรือสภาวะที่ค้ำจุน มันคือแรงที่มีคุณสมบัติเป็น สมุทีรณะ คือการเคลื่อนที่ และวิถัมภนะ คือการค้ำยัน ซึ่งเป็นตัวการที่ทำให้รูปธรรมอื่นๆ เกิดการเคลื่อนไหว การทรงตัว และการตึงเครียด อุปมา วาโยธาตุเปรียบเหมือนแรงดันลมในยางรถยนต์ เมื่อเรามองยางรถยนต์ เราจะเห็นมันเป็นรูปเป็นร่างทรงตัวอยู่ได้ วาโยธาตุก็คือแรงดันที่มองไม่เห็น ซึ่งอยู่ภายในยางนั้น ไม่ใช่ตัวอากาศที่เติมเข้าไป แรงดันนี้เองที่ทำหน้าที่ค้ำยันให้ยางรถคงรูปอยู่ได้ ไม่แบนแฟบ และยังทำหน้าที่ผลักดันให้รถเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เมื่อล้อหมุน วาโยธาตุคือ แรงที่ค้ำจุนและขับเคลื่อนรูปธรรมนั่นเอง 2. ลักษณะเฉพาะ วาโยธาตุมีลักษณะเฉพาะที่เรียกว่า วิถัมภนลักษณะ คือมีการค้ำจุนหรือการทำให้รูปตั้งมั่นเป็นลักษณะ แม้ชื่อเป็นธาตุลมที่ดูเหมือนจะเคลื่อนไหว แต่ลักษณะที่แท้จริงของมันคือ การค้ำยันที่ทำให้รูปธรรมนั้นๆ ทรงตัวอยู่ได้ การเคลื่อนไหวเป็นเพียงผลพลอยได้จากการทำงานของมัน อุปมา เปรียบเหมือนแรงตึงของเส้นเอ็น เมื่อเรางอแขนหรือกำมือ เราจะรู้สึกถึงความตึงของกล้ามเนื้อและเส้นเอ็น ความตึงที่คอยค้ำจุนให้แขนและมือคงอยู่ในท่านั้นได้ ไม่ได้อ่อนปลวกเปลียกไป สภาวะแห่งความตึง หรือการค้ำยันนี่แหละ คือลักษณะเฉพาะของวายโยธาตุ 3. รสะ กิจหน้าที่ หน้าที่ของวายโยธาตุคือ สมุทีรณรสะ คือมีการทำรูปธรรมที่เกิดร่วมกันให้เคลื่อนไหวไปเป็นหน้าที่ มันคือตัวการที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวในอิริยาบถต่างๆ ทั้งการเดิน การยืน การนั่ง การนอน การก้ม การเงย การเหยียด การคู้ ทุกการเคลื่อนไหวของร่างกาย ล้วนมีวายโยธาตุเป็นผู้ขับเคลื่อนอยู่เบื้องหลัง อุปมา เปรียบเหมือนนักเชิดหุ่นกระบอก หุ่นกระบอกจะเคลื่อนไหวได้ ต้องอาศัยแรงดึงและแรงผลักจากเชือกที่นักเชิดเป็นผู้ควบคุม วายโยธาตุก็คือ แรงที่ส่งผ่านไปตามเชือกนั้นทำให้แขนขาของหุ่นกระบอกขยับเขยื้อนไปมาได้ การทำให้เคลื่อนไหวนี่แหละ คือกิจหน้าที่ของวายโยธาตุ 4. ปตัฏฐาน อาการที่ปรากฏ อาการที่ปรากฏแก่ปัญญาของโยคีคือ อภินีหานปตัฏฐาน คือมีการนำไปซึ่งรูปกาย จากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งเป็นอาการปรากฏ เมื่อโยคีกำหนดพิจารณา จะเห็นว่ารูปกายนี้มีการเปลี่ยนตำแหน่งอยู่เสมอ สภาวะที่เป็นตัวการนำไป หรือตัวขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนตำแหน่งนี้แหละ คืออาการปรากฏของวายโยธาตุ อุปมา เปรียบเหมือนการเห็นเรือใบแล่นในทะเล เมื่อเราเห็นเรือใบกำลังแล่นไปข้างหน้า แม้เราจะมองไม่เห็นลมที่ปะทะใบเรือ แต่เราก็รู้ได้ด้วยปัญญาว่า การที่เรือเคลื่อนที่ไปได้ นั้นต้องมีแรงผลักจากลมมากระทำต่อใบเรือ สภาวะที่เป็นแรงผลักที่มองไม่เห็น แต่นำมาซึ่งการเคลื่อนที่ที่มองเห็นได้นี่แหละ คืออาการปรากฏของวายโยธาตุ 5. ปตัฏฐาน เหตุใกล้ให้เกิด เหตุใกล้ที่สุดที่เราสามารถระลึกรู้ได้ถึงวายโยธาตุก็คือธาตุสามที่เหลือ คือปฐวี อาโป และเตโช เพราะเมื่อใดก็ตามที่มีรูปธรรมที่ตั้งมั่น เกาะกุมและมีพลังงานปรากฏขึ้น ย่อมหมายความว่าต้องมีสภาวะแห่งการค้ำยันและเคลื่อนไหวของวายโยธาตุดำรงอยู่ในนั้นด้วยเสมอ อุปมา เปรียบเหมือนการเห็นนกบิน กับการรู้ว่ามีแรงยกใต้ปีก เมื่อเราเห็นนกกำลังบินอยู่บนท้องฟ้า เราเห็นการเคลื่อนไหวที่น่าอัศจรรย์ แม้เราจะไม่เข้าใจหลักอากาศพลศาสตร์ทั้งหมด แต่เราก็รู้ได้ด้วยปัญญาว่า ต้องมีแรงยกและแรงขับบางอย่างเกิดขึ้นที่ปีกของมัน การเห็นรูปกายที่เคลื่อนไหวได้นี่ คือเหตุใกล้ที่ทำให้รู้ถึงการมีอยู่ของแรงที่ขับเคลื่อนมัน ซึ่งก็คือวายโยธาตุนั่นเอง โยมวาสนา ดังนั้นเมื่อพิจารณากายนี้แล้วรู้สึกถึงความตึง ความไหว การเคลื่อนที่ การค้ำยัน หรือลมหายใจเข้าออก ขอให้โยมจงใช้ปัญญาพิจารณาให้ทะลุเข้าไป ให้เห็นว่ามันไม่ใช่การกระทำของเราตามที่โลกสมมติ แต่มันคือสภาวะค้ำจุน วิธรรมพนะลักษณะที่กำลังทำหน้าที่ทำให้เคลื่อนไหว สมุทีรณรสะอยู่ตลอดเวลา เมื่อปัญญากำหนดรู้สภาวะปรมัตถ์ของวายโยธาตุได้เช่นนี้ ความยึดมั่นว่าเราเป็นผู้เดิน เราเป็นผู้หายใจ ก็จะถูกทำลายลง เหลือเพียงการเห็นว่ามันคือกระแสแห่งแรงที่เกิดขึ้นและดับไปตามเหตุปัจจัย ไม่มีตัวเราที่เป็นผู้กระทำอยู่ในสภาวะนั้นเลย
สาธุ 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 เจ้าค่ะหลวงพ่อ โยมได้เข้าใจแล้วว่าธาตุลมที่แท้จริงคือ แรงขับเคลื่อนแห่งชีวิต ที่ทำให้ทุกอย่างเคลื่อนไหว และทรงตัวอยู่ได้ มันคือกลไกธรรมชาติที่ทำงานเองโดยไม่มีผู้บังคับบัญชา โยมจะนำความเข้าใจนี้ไปเพียรพิจารณา เพื่อทำลายความเห็นผิดว่าเป็นตัวตนผู้กระทำต่อไปเจ้าค่ะ กราบนมัสการพระคุณเจ้า